สวัสดีครับทุกท่านครับ ใน session นี้นะครับอาจารย์จะมาสอนวิธีการสาธิตการใช้งาน indicator ที่มาใหม่ที่ชื่อว่าตัว WaveFibo นะครับซึ่งอาจารย์มีแผนที่จะสอนทุกคนฟรีนะครับในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะครับรอเรียนได้เลย แต่ว่าในเทปเนี้ยเป็นเทปของการสาธิตก่อนนะครับนะก็ก่อนอื่นเลย เราใช้ตัว symbol หรือ Product นะครับตรงของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ตัว ที เอฟ เอ กันนะครับนะก็วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ขอโทษที วันนี้เป็นวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เราหยุดกันมาแล้ว สาม วันนะครับนะตลาดบ้านเรานะครับใน time frame สามสิบ นาทีเนี่ยตอนนี้นะครับนะนี่นะครับสามสิบ นาทีนะครับตอนนี้เนี่ยในรูปของ Bias สิบเนี่ยยังอยู่ในฝั่งลง แต่สังเกตว่าการนับ wave มีการนับไว้ สอง ช่วงนะครับมีทั้งการนับขึ้นนะครับแล้วก็มีการนับลงแบบนี้นะครับนะถ้าเกิดสมมุติว่า เราก็จะมีกรอบของการนับขึ้นกับกรอบการนับลง ถ้าสมมุติว่ามันจะขึ้นต่อมันต้องห้ามหลุดตัวนี้ เก้าหนึ่งสาม นะครับ ถ้ามันจะลงต่อ มันต้องห้ามทะลุ เก้าสองสอง ขึ้นไป งั้นในความสับสนที่มันเป็นทางแยกหรือรอยแยกของ wave นะครับนะ คุณก็สามารถดูได้ว่าเออ ถ้าเบรกข้างล่างเนี่ยมึงเลือกลง ถ้าเบรกขึ้นบนเนี่ยเลือกขึ้น คราวนี้ในความสับสนอย่างนี้เราสามารถใช้ time frame เล็กๆนะครับในในระดับ ห้า นาทีในการวิเคราะห์ได้นะครับว่า ภาพเล็กๆเนี่ยโอกาสของการลงกับโอกาสของการขึ้นเนี่ยอันไหนมากน้อยกว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูภาพใน time frame เล็กๆกันก่อนนะครับ โอเคครับ เราเข้าไปใน time frame ห้า นาทีกันเลยนะครับนะซึ่งใน time frame เนี้ยให้คุณลองสังเกตดูให้ดีนะครับว่าเอ่อมันยังมีการนับลงนะเป็นการนับขาเดียวนะครับนะนับฝั่งลงเป็นหลักนะครับใน time frame เมื่อกี้เนี่ยมันมีทั้งนับขึ้นนับลง สังเกตไหมครับว่าเส้น bias trend นะครับยังคงเป็นฝั่งลงเหมือนกันนะครับแล้วก็ในการที่ในภาพเล็กเนี่ยมันมั่นใจว่านับลงนะครับก็ให้น้ำหนักเลยว่าเฮ้ยเมื่อกี้ในในภาพ สามสิบ นาทีเนี่ย มันมี สอง ส่วนอาจจะขึ้นก็ได้อาจจะลงก็ได้ถ้าเบรกตรงนี้มองลงถ้าเบรกขึ้นนู้นมองขึ้นแต่ว่าในภาพของ ห้า นาทีนะครับนะมันนับลงอย่างเดียวแสดงว่าตอนนี้นะครับนะโอกาสเบรกลงนะครับนะจะมากกว่าโอกาสของการเบรกขึ้นนะครับนะก็ โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้ที่จะหมดเวลานะครับนะก็เหลือมาสักอีก ห้า นาทีนะครับนะตัว set index เองเออไม่ใช่ครับโทษทีครับตัว ที เอฟ เอ เองครับราคาก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับตามแผนนะครับนะตอนนี้ก็เริ่มนับเข้าสู่ wave หนึ่ง wave สอง wave สามนะครับโดย wave สองรอบนี้ขึ้นน้อยมากครับจริงๆถ้าขึ้นสูงๆสักเก้าสองศูนย์ถึงเก้าสองสองเนี่ยกำลังดีแต่รอบนี้ขึ้นน้อยจริงๆนะครับประมาณสักเก้าหนึ่งแปดเท่านั้นเองแล้วก็ไหลลงต่อนะครับก็เริ่มนับ wave สามแล้วนะครับโดย target ของ wave สามเนี่ยจะประมาณสักเก้าร้อยเก้า เก้าร้อยหกแถวบริเวณนี้นะครับที่ wave มันตั้งเป้าไว้นะอันนี้อย่างนี้มีโอกาสลงนี้อีกนะเพราะยังไม่ถึง target นะครับสามเนี่ยจะมีลงนี้อีกงั้นสังเกตดูตอนนี้มีความพยายามที่อยากจะนับฝั่งสวนขึ้นไปนะครับแต่คิดว่าคงไม่น่าจะนับสำเร็จได้เพราะว่า wave สามยังไม่ถึงเป้าคือถ้ามันถึงเป้าแล้วเนี่ยไอ้พวก wave สวนเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีอาจจะมีความสำเร็จมากขึ้นแต่ถ้ายังไม่ถึงเป้าเนี่ยการนับสวนขึ้นมาอย่างเงี้ยส่วนมากจะไม่ค่อยสำเร็จแล้วก็ไอ้ wave ศูนย์เนี่ยจะถูกทำลายนะครับนะเมื่อมันปิดต่ำกว่าหางของ wave ศูนย์ซึ่งเนี้ยเดี๋ยวสอนหมดนะครับใจเย็นๆนะครับนะอันนี้แค่เป็นวิดีโอสาธิตเฉยๆนะครับงั้นก็เดี๋ยวตอนนี้ก็น่าจะปิดตลาดไปนะครับน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายก็ wave สามยังไม่ถึงเป้าเดี๋ยวเราดูว่าจะไปถึงเป้าได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับเรามาต่อกันในช่วงบ่ายนะครับซึ่งเปิดบ่ายมาวันนี้ก็ gap down ลงมาเลยนะครับนะโอ้เรียกว่าใครถือ short ข้ามมาก็ยิ้มกันไปนะครับส่วนใครถือ long น่าจะอ้วกได้นะครับนะเปิด gap down มาอย่างนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับนะเพราะมันเข้าสู่ wave สามใน time frame ห้านาทีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป้าหมายของการลงมาที่ wave สามก็คือเก้าศูนย์เก้านะครับนะกับอีกทีก็คือเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หกตรงนี้นะครับนะแต่เอาเก้าศูนย์เก้าก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปหวังข้างไกลมากเอาใกล้ๆนี่แหละนะครับนะให้มันให้มันถึงก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเป้าถัดไปนะครับนะคราวนี้อ่ะมาดูซิเป็นไงบ้างจะถึงเก้าศูนย์เก้าได้ไหมตรงนี้นะครับนะเอา เอาเอาลุ้นลุ้นลุ้นครับลุ้นครับโอ้โอ้เอาเปิดมานะครับนะ โอ้เปิดมาบ่ายนี้ใครเข้ามาตลาดไม่ทันนี่อ้วกเลยนะครับนี่นะครับนะ เตรียมตัวเอาเอาจะเหลืออีกสองนาทีจะถึงไหมครับเก้าศูนย์เก้าถึงไหมเอาเร็ว เร็ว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  อ่าปกติเวลาถึงเป้าก็แบ่งปิดบ้างนะครับนะบางทีนะครับอาจจะมีเด้งทำ wave สี่บ้างนะครับก็แบ่งปิดแต่ว่าจะไม่ปิดหมดเพราะเดี๋ยวมีทำ wave ห้าต่อแต่ว่า wave ห้าเนี่ยอาจจะทำ low ใหม่ไม่ทำ low ใหม่ก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนู้นเดี๋ยวค่อยเรียนนะครับเอาเอานี่ก่อนเอาเป้าข้างหน้านี่ก่อนเก้าศูนย์เก้าให้ถึงก่อน เอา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 ถึงถึงถึงไหมถึงไหม นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วถึงแล้วเฮ้ย เอา นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อือหือนิดเดียวนะครับนะก็จะถึงอยู่แล้วนะครับไม่ถึงสักทีหนึ่งสงสัยต้องรอแท่งถัดไปอ่าเดี๋ยวหมดเวลาก่อน อืม อ่ะถึงไหมเอ่ย แท่งนี้ อือหือ ลุ้นใจจะขาดหลายคนบอกปิดไปละ <laughs> จริงๆอย่าเพิ่งใจเย็นๆถึงเป้าก่อนนะครับนะถ้าถึงเป้าเราค่อยปิดได้นะครับส่วนมาก wave สามไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ wave สามเป็น wave ที่เรียกว่า แทบจะนอนกินได้เลยนะครับคือถ้าเข้า wave สามอ่ะเป้ามันน่าจะ ไม่ยากเย็นเกินไปนักนะครับนะอ้าวโอเคที่เรียบร้อยอ้าวลงมาละถึงเป้าแล้วนะครับนะตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูครับเดี๋ยวเรามาขยายกราฟสักนิดหนึ่งครับว่าเออพอถึงเป้าตรงนี้แล้ว next ถัดไปคือเท่าไหร่ครับนะนี่เก้าศูนย์เก้าผ่านแล้วเนาะต่อไปก็เป็นตัวเลขเก้าศูนย์หกนะครับถัดไปคือ next target นะครับนะก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าเนาะ ตรงนี้นะครับเก้าศูนย์หกคือ next target นะครับนะก็ตอนนี้คนต้องแบ่งปิดบ้างแล้วนะครับบางส่วนนะครับถึงเป้าไปแล้วส่วนหนึ่งเพราะเดี๋ยวมีทำ wave สี่พอถึง wave สี่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวค่อยไป short เพิ่มก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวมี wave ห้าแต่ว่า wave ห้าอย่าชะล่าใจนะครับอาจจะ อาจจะทำ low ใหม่หรือไม่ทำ low ใหม่ก็ได้ใน wave ห้านี่เดี๋ยวต้องค่อยมาเรียนกันนะครับหลักๆก็ wave สามเนี่ยถึง target ละนะแบ่งปิดบ้างบางส่วนนะครับเดี๋ยวไปรอ short เพิ่มตอนขึ้น wave สี่เพื่อจะรอทำ wave ห้าอีกหนึ่งรอบนะครับประมาณนี้นะอ่ะ โอเคครับ ก็หลักๆนะครับนะก็ราคาเนี่ยครับไหลไม่ถึงนะครับนะไหลไม่ถึงตัวเป้าที่เราให้เอาไว้นะครับนะเก้าศูนย์หกนะครับลงมาได้แค่ เก้าศูนย์แปด เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ราคากราฟเนี่ยตีกลับขึ้นมานะครับนะจนเข้าสู่ wave สี่เห็นไหมครับ wave สี่นับสี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เรียกได้ว่า หลักเวลาก็ใกล้หมดแล้วแหละเหลือแค่ห้านาทีนะครับนะคิดว่าไม่น่ารอดนะครับราคาคงจะปิดประมาณแถวๆนี้แหละตามสไตล์ของบ้านเราก็คือปิดบริเวณโซนแนวรับแนวต้านสำคัญเพื่อที่จะวันถัดๆไปเนี่ยจะ gap up gap down เลยทีเดียวเพื่อจะขโมย upside downside นี่เป็นสไตล์ของบ้านเราอยู่แล้วนะครับงั้นตรงเนี้ยห้าทีเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรที่หวือหวาเกินไปนักแต่ถ้าเกิดดูจากการนับทรงนะครับมันนับสี่เนี่ยนะครับนะว่าในเปิดวันคราวหน้านะครับนะก็มีโอกาสจะ gap down ลงมามากกว่า gap up นะครับเพื่อให้มันครบห้า cycle แต่ว่า wave ห้ามันอาจจะทำ low ใหม่หรือไม่ทำ low ใหม่ก็ได้นะครับแต่ควรต้องต้องวูบลงมาทีนึงก่อนให้มันนับเลขห้าแล้วจะไปต่อก็ว่ากันคราวนี้เนี่ยมันมีการนับฝั่งขึ้นสวนขึ้นมานิดหนึ่งนะครับตรงตรงเลขสีเขียวเนี่ยไหมครับศูนย์ หนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับที่มันมีการนับขึ้นด้วยนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าถ้า วันวันไม่ใช่ วันวันพุธวันพฤหัสที่เปิดมาเนี่ยครับนะถ้าเปิดมาเนี่ย ถ้าสมมุติมัน gap down นะครับแล้วหลุดตัวเลขนี้นะครับเก้าศูนย์แปดนะครับนะก็แสดงว่ามีโอกาสจะไหลลงแรงนะครับนะแต่ถ้าวูบลงมาแล้วไม่หลุดเก้าศูนย์แปดนะครับนะก็อาจจะจบแค่ wave ห้านะตรงนี้แล้วขึ้นใหม่ได้งั้นคุณควรจะเห็นเก้าศูนย์แปดอีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับแล้วดูว่ามันหลุดเก้าศูนย์แปดหรือไม่นะครับถ้าหลุดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว wave ห้าเนี่ยทำ low ต่ำแน่แน่นอนนะครับก็อาจจะไปที่บริเวณถัดไปเก้าร้อยอะไรก็ว่าตรงนี้นะครับแต่ถ้าวูบลงมาแล้วไม่หลุดเก้าศูนย์แปดอันนี้ก็ระมัดระวังครับอาจจะเริ่มเป็นการนับฝั่งขึ้นสวนขึ้นมาได้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือแผนในวันถัดไปไปด้วยเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิดีโอสาธิตนะครับในการใช้ตัว WaveFibo นะครับนะซึ่งจะได้ใช้พร้อมกันทุกคนในวันที่สิบสิงหาคมนี้นะครับก็รอเรียนนะครับใช้คำว่ารอเรียนตัวเต็มได้เลยนะครับทุกคนนะใครอยากใช้นะครับนะใครอยากเรียนฟรีใครอยากใช้ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์เปิดพอร์ตให้นะครับตามนี้ได้เลย กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคนอาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลายๆเนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อยๆทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่ายๆแค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท open account ดอท trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ